นี่นะ พริกแซ่บๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะแม่โน้ตพามาชิมเมนูนี่จ้ะ ยำผักกูดนะคะ ตกทะเลจ้า รสชาติเป็นยังไง รสชาติมันก็จะคล้ายๆยำถั่วพูนะจ๊ะ แต่ว่ามันเป็น เขาเรียกอะไรอะผักที่มันขึ้นอะผักที่มันขึ้น ในที่ที่มันชื้นๆอะไรอย่างเงี้ย ตามหุบเขาตามป่าตามดงนะจ๊ะ รสชาติมันก็จะต้นมันอาจจะคล้ายๆใบเฟิร์นที่เราเอามาจัดดอกไม้อะค่ะ รสชาติอร่อยนะ มีประโยชน์ด้วย เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยนะจ๊ะ ชิมผักก่อนเนาะ นี่
อืม แซ่บ
นี่นะ จะกรอบๆ นี่คือพระเอกของเราวันนี้นะจ๊ะ ผักกูด เมนูลดความอ้วนอีกเมนูหนึ่งที่จะแนะนำ นี่จ้ะ มีไข่ต้มด้วยนะ ไข่ต้ม ยางมะตูมนิดๆ เข้ากัน เมนูนี้มันเป็นผักอยู่แล้วเนาะ แม่โน้ตจะ ไม่เน้นกินผักข้างๆ เพราะว่า เราเอามาตกแต่งให้มันสวยงามเฉยๆ แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบกินผักจริงเขาก็กินได้นะ เดี๋ยวเรามาตกทะเลกัน ตกกุ้ง ตกกุ้ง นี่นะ พริกแซ่บๆ ยำแบบนี้เวลาที่แบบ กินผักกับไข่ต้มอ่ะ มันจะ นัวๆเนาะ ได้ยินเสียงผักกรอบๆใช่ไหม กินปลาหมึกตามชิ้นใหญ่มาก ปลาหมึกก็สด กันไปเนี่ย วันนี้พี่โบไปไหนนะเงียบเนาะ พี่โบนัสก็ไปไหนอ่ะวันเนี้ย เขาไม่มากวนแม่ พี่โบมาแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน กินดูน่ากินมากเลยค่ะ
เห็นไหม
กินมากเลยไหม
โอเค
โอ้ น่ากินมาก
กินผักด้วยอ่ะ
กินแค่ปลาหมึกได้ไหม
ผักก็อร่อยอ่ะ
โอเค เดี๋ยวหนูไปเอาน้ำ
นี่ไง
ผัก ขอไปเอาน้ำก่อนนะคะ ได้แล้วค่ะน้ำ มาหนูขอตักเอง
อืม อืม อร่อยค่ะ อืม อร่อยไหมคะ
ก็เหรอ
อืม
เหนียวหน่อย
ผักอร่อยไหม
เผ็ดมากเลยค่ะ
ตกใจ
ใจหมดเลย ขอชิมไข่หน่อยได้ไหมคะ ทุกคนคะหนูจะกินไข่แล้วนะ ดูสิ ไข่เยอะมากเลยทุกคนเนี่ยหนึ่งสองสาม
อืม
อร่อยมาก
มันนัวเนาะ
อืม
ล่ะ งั้นแบบ <coughs> เราสองคนแม่ลูกนะจ๊ะ ขอลาเป็นนัวๆกันสองคน จะได้กินแบบ
ก่อนนะจ๊ะ
มุมมามมุมมามได้ <laughs> โอเคไหม
ชิมกุ้งก่อน
อ่ะหยิบเลยเดี๋ยวแม่หยิบให้
หยิบเลยเหรอคะ
อ่ะ ให้อีกตัวให้อีกตัวอ่ะ จ้องจ้ะ
หนูยังไม่ได้กินเลย
โอเคเหรอ ขอลาไปอร่อยกันก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าว่าแม่โน้ตจะมานำเสนออะไรนะคะ อย่าลืมกด
ไลค์
<laughs> กด
แชร์
กด เงี้ยว
subscribe
ช่อง
ครอบครัวตัวเอ็น The N Family ค่ะ
ครอบครัวตัวเอ็นนะคะ The N Family นะจ๊ะ กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะจ๊ะ
น้ำตาหนูจะเหลือกี่คะ
<laughs> อ่ะ ลาไปก่อนนะจ๊ะ เพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ